ครับสวัสดีครับวันนี้ครับพบพ่อช่างนพคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เรากลับมารีวิวผานขุดมันครับ นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง กะ นี่คือผานขุดมันของช่างนพเนาะนี่หัวมันก็ประมาณนี้ดินแกนนะครับนี่ เป็นมันดินแกนเนาะพี่น้องกะ นี่ครับผานขุด เป็นผานขุดตัวนี้ครับ ครับเป็นดินแกนๆเนาะพี่น้อง เป็นดินแกนๆเนาะ ขุดขึ้นมากะ ประมาณนี้พี่น้องเนี่ยครับหัวมันก็สิเลี้ยงกัน ครับวันนี้ก็มารับจ้างคือเก่าละพี่น้องวันนี้มารับจ้าง กวนมันให้เพิ่นครับกับบรรยากาศ มันสองไรครับ หัวมัน ก็สิดีเติบอยู่ครับหัวมันก็รู้สึกว่า หัวงามอยู่ เห็นเนาะพี่น้อง ก็สิเป็น มันดินแก่นพี่น้องของเขาสิขึ้นไปรีวิวไอ้ เครื่องรถให้เบิ่งเวลาแถก เป็น มันนี่ นี่ครับเป็นดินขี้หินเนาะพี่น้อง เนี่ยแปลงของกันของเพิ่น ประมาณนี้ครับเป็นหินแห่ นี่ครับเป็นมันหินแห่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เป็นว่าแทกได้ดีเนาะพี่น้องแทก หัวมันบ่ขาด เป็นเป็นเงาเป็นเงาแล้วก็ แทกได้เลิกครับ เป็น ครับเดี๋ยวสิขึ้นไปรีวิวเทิงรถให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ตอนรถแล่นแทก บรรยากาศเทิงรถก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับหัวมัน นี่เนาะครับบรรยากาศทั้งรถเนาะครับตอนนี้เข้ากัน เดี๋ยวจะได้ท้ายไอ้ ผานแถกเข้าให้เบิ่งครับ อยู่ทั้งเมืองไทยผู้เดียวเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ ครับดินแกนขนาดครับ ดินแกนครับพี่น้อง ฐานเขายังสามารถขุดขึ้นได้เนาะพี่น้อง ครับ นะครับเป็นบรรยากาศในรถเนาะพี่น้องเขากลับมานี่ละรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ของมัน ครับของมันมันที่แบกผ่านมาแล้วเนาะพี่น้อง สิย้อนย่ำเด้อครับย่ำคือแกนแกนพี่น้องนี่ครับเอาสิมาถ่ายให้เบิ่ง ครับ รีวิวผานขุดมันเนาะผานขุดมันสร้างงบ แกนครับดินแกนนี่ครับ หัวมันก็สิขึ้นมาประมาณนี้เนาะครับพอสเปะสปะพี่น้อง เอาจากการขุดมันแล้วเนาะพี่น้องสร้างนกกระเฮ็ดกระบะนั่งปลูกมันแล้วก็ แนวยกมัน วันนี้เขาก็ได้มีโอกาสมารีวิว ฐานขุดมันเนาะพี่น้องกับแนวยกมันลำมือนี้ครับ เดี๋ยวตอนยกก็สิได้ทำให้เบิ่งอีกสิตัดเพชรเป็นชิปหนึ่งต่างหากเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวเขาเสียไปเบิ่ง ชมหน้าชมตาใกล้ๆ นี่ครับ บรรยากาศ ฮะ เอาให้ฝึกงานบ่
ยังยัง งานนี่ฝึกว่าได้
ฝึกว่าได้นานี่มันแก่นดินแก่นแห้ง
บ่ได้ เจ้าแนวที่ได้แบกบักโจกอะ
เป็นยังไงเอาแต่ว่า ขึ้นดีบ่
แน่นอนหัวกับบ่หัก
อืม
บ่มีหัวขาดเลย
ขนาดดินแก่นแก่น
เนี่ยดินแจนๆนี่
อืม
แน่นอนของเพิ่น เสียอยู่
นี่ครับ
ของเพื่อนขึ้นปาดนี่
ของเจ้าอื่นขาดเครื่องกันบ่
ขาดแล้วบักโจกพุดเอาแล้ว
นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่การันตีจากผู้ เพิ่นมากู้มันนำมื้อนี้บ่ได้เอาทีมงานเหมามาเด้อครับมื้อนี้ เพิ่นใส่ทีมงานเพิ่นใส่นี่เพิ่นให้มาขุดเป็นรายวันเนาะพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องของสร้างนก แข็งครับบ่มีหัก นี่ครับเขาก็ได้ดำ ตัวนี้ให้ครับนี่ครับตัวนี้ให้เฮ็ดเป็น ออกมามันเป็น แข็งแกร่งเนาะพี่น้องเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเดี๋ยวขอโอกาสเวลาทำงานจะเข้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก ครับสวัสดีครับ